หลายพื้นที่ของทางภาคอีสานนี้ถ้าเกิดไม่มีฝนตกลงมาซ้ำคาดว่าสถานการณ์น่าจะเริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนะคะอย่างในพื้นที่ทางภาคเหนือเองที่จังหวัดเชียงรายก่อนหน้านี้หนักมากจริงๆแต่ว่าล่าสุดสถานการณ์ดีขึ้นเพราะว่าไม่มีฝนตกลงมาซ้ำแล้วก็ระดับน้ำเริ่มลดลงมาแล้วแต่ว่าเราจะเห็นภาพความเสียหายนะคะเป็นภาพดินโคลนที่กองทับถมกันสูงเกือบเท่าบ้านหนึ่งชั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูเพราะว่าสูงเกือบจะเสียดเพดานฝ้าเลยค่ะ
เกิดมาไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
ลงมาครับ ลงทางนี้เลย
อ๋อมีแน่นแล้วอ๋อโอเคขอบคุณค่ะกลัวมันไม่แน่น
มาได้มาได้
คุณผู้ชมหลายคนคงสงสัยว่านี่คือใต้ถุนบ้านหรือเปล่าไม่ใช่นะคะที่เขาคลานคลานเนี่ยด้านบนที่เห็นคือเพดานฝ้านี่ต้องพูดที่ชัดเราตกใจมากเลยทันทีที่เห็นภาพเนี่ยเพราะว่าไม่คิดว่าจะเจอโคลนเนี่ยที่สูงทับถมขนาดนี้นะคะ
โอ้โห คือด้านล่างเนี่ยเป็นชั้นหนึ่งของบ้าน
ชั้นหนึ่งของบ้าน
ไม่ใช่ใต้ถุนบ้านนะ
ไม่ใช่แต่ว่าโคลนมาสูงขนาดนี้คลิปวิดีโอที่นายอัศวินโรมประเสริฐนายกกิตติมศักดิ์สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติแห่งประเทศไทยได้นำทีมงานเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เกิดประสบเหตุน้ำท่วมนะคะที่บ้านหลังหนึ่งพอไปถึงต้องบอกว่าระดับน้ำเนี่ยไม่ได้สูงแล้วล่ะค่ะแต่ที่สูงก็คือโคลนค่ะโคลนสูงเกือบจะถึงเพดานชั้นหนึ่งของบ้านแล้วเกือบจะลามขึ้นไปถึงชั้นสองของตัวบ้านแล้วทีมงานขึ้นไปช่วยเจ้าของบ้านก็ไปช่วยกันรับมาจากชั้น2เนี่ยพาลงมาด้านล่างโดยโคลนที่ทับถมกันนั้นมีความแน่นมากคือสามารถเดินเหยียบได้แล้วไม่ยุบตัวไม่ยวบลงไปอะค่ะ
ครับ
คือทับถมมากขนาดนั้นส่วนข้าวของภายในบ้านพังเสียหายทั้งหมดนะคะมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกไม่คิดเลยว่าโคลนจะสูงขนาดนี้แถมยังเป็นห่วงด้วยห่วงคือตอนที่เอาโคลนออกเนี่ยจะเอาโคลนออกยังไงมันสูงขนาดนี้ตักกันกี่วันถึงจะหมดนะคะแบบนี้
นี่คือปัญหาหลังจากที่น้ำลดนะครับแล้วก็
น้ำท่วมลงไปแล้ว ลดลงไปแล้ว
ขั้นตอนการเยียวยาคือสิ่งเหล่านี้แหละนะครับเอาไปดูอีกเหตุการณ์นึงครับคุณผู้ชมครับเห็นแล้วก็โอ้โหเป็นขนาดนี้เลยเหรอผู้ใช้
ค่ะ
TikTok รายหนึ่งครับโพสต์คลิปสภาพความเสียหายจากน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นตู้เซฟครับคุณผู้ชมตู้เซฟเขาไว้ใช้เก็บเงิน แต่ว่าพอเปิดออกมาดูโอ้โหธนบัตรต่างๆที่อยู่ในตู้เซฟถูกน้ำท่วมแล้วก็ดินโคลนเนี่ยมันเข้าไปกับน้ำนะครับเซาะลงไปจนกระทั่งเข้าไปในตู้เซฟไปอยู่กับเศษเงินเศษทอง จะเห็นนะครับว่าเขาพยายามเอาเงินในตู้เซฟออกมาโกยออกมาโกยออกมาก็มีแต่โคลนเป็นจำนวนมากนะครับที่ไหลออกมาด้วยคลิปนี้เจ้าของตู้เซฟบอกว่าโคลนที่เข้าไปในตู้เซฟนะและนี่ขนาดปิดแล้วนะ50
ค่ะ
เซนติเมตรครับ แล้วก็เอามาลงเพื่อเตือนสติเหตุการณ์น้ำท่วมที่ไม่คาดคิดแล้วก็เกิดกับใครหลายต่อหลายคนจริงๆ
ขณะที่บุญส่งตินารีซึ่งเป็นนายอำเภอเมืองเชียงรายค่ะบอกว่าขณะนี้เหตุน้ำท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลนครกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะแต่ว่าในพื้นที่ที่อยู่นอกเขตเทศบาลยังคงมีอีกหลายชุมชนที่ถูกน้ำท่วมอยู่แต่ว่าสถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะคาดการณ์ว่าสถานการณ์น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติภายใน 2-3 วันนี้หากไม่มีมวลน้ำก้อนใหญ่เข้ามาเติมโดยอุทกภัยครั้งนี้ในเขตอำเภอเมืองมีผู้เดือดร้อนกว่า 40,000 คนทางภาครัฐเองก็จะเร่งเข้าไปดำเนินการให้ความช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไฟฟ้ากับน้ำประปาตอนนี้ได้รับความเสียหายอยู่หลายจุดค่ะ
ที่เราจะต้อง คิดและวางแผนดำเนินการต่อคือการฟื้นฟูการดูแลซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีหลายส่วนเข้ามาอย่างเช่นเลขาสทนช.ก็จะมาดูมวลน้ำหลังจากน้ำลดเนี่ยมันท่วมขังที่ไหนมาปริมาณประเมินและจะสูบออกให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็วันนี้มีผู้ตรวจของกระทรวงสาธารณสุขทีมแพทย์และทางจังหวัดก็มอบหมายให้นายอำเภอ มาดูแลนะครับว่าหลังจากนี้ดูแลเรื่องสุขภาพในเรื่องอะไรต่างๆเรื่อง บ้านเรือนเราจะทำยังไง
ส่วนที่ด่านแม่สายวันนี้นะคะยังคงมีประชาชนข้ามไปมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการสัญจรโดยรถเนี่ยยังปิดอยู่ยังไม่ให้นะคะข้ามได้เฉพาะการเดินทางโดยคนข้ามผ่านไปผ่านมาได้เท่านั้นบางคนเนี่ยมีการขนไม้กวาดขนอุปกรณ์สำหรับการตักโคลนโดยเขาบอกว่าความเสียหายฝั่งท่าขี้เหล็กก็เสียหายหนักไม่ต่างจากทางฝั่งของแม่สายค่ะหลายคนก็เลยข้ามมาเพื่อที่จะมาซื้ออุปกรณ์ทางฝั่งไทยแล้วข้ามกลับไปทำความสะอาดบ้านเรือนของเขานะคะขณะที่เรื่องของการทำความสะอาดถนนหน้าด่านพรมแดนแม่สายยังคงมีดินโคลนอีกเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันกับร้านค้าที่อยู่ริมสองฝั่งข้างทางแม้ว่าจะเริ่มทำความสะอาดร้านมาแล้วถึง3วันแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังคงมีดินโคลนอีกเป็นจำนวนมากที่ติดค้างอยู่นะคะก็จะปรากฏเห็นภาพความเสียหายภายในร้านชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่มีการตักโคลนทิ้งก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าอะไรที่พังเสียหายไปบ้างค่ะ